สวัสดีค่ะ พบกับ SonyaVariety นะคะ วันนี้ SonyaVariety จะมาอัปเดตเรื่องของโควิด-19 นะคะ หมอยง นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวถึงกรณีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส 19 โควิด-19 สายพันธุ์อังกฤษที่มีอยู่ในเวลานี้นะคะ จากคลัสเตอร์ทองหล่อเหมือนกันกับสายพันธุ์ที่พบในกัมพูชาค่ะ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะที่แสดงให้เห็นว่าสายพันธุ์โควิด-19 ที่พบในประเทศไทยเป็นสายพันธุ์เดียวกับที่พบในกัมพูชา ความเหมือนรหัสพันธุกรรมในส่วนของสไปค์ ของเชื้อที่พบในสถานบันเทิงมีความเหมือนกับสายพันธุ์กัมพูชา 100% ดังที่แสดงในรูปนะคะ เมื่อเทียบกับสายพันธุ์อังกฤษที่พบในประเทศอื่นๆ และที่ศูนย์ของเราเคยตรวจสอบไว้จะเห็นว่ารหัสพันธุกรรมไม่เหมือนกัน 100% ข้อมูลดังกล่าวจึงสนับสนุนว่าสายพันธุ์ที่พบในประเทศไทยกับสายพันธุ์ที่พบในกัมพูชามีความเหมือนกัน ไวรัสนี้ระบาดที่กัมพูชาก่อนถึง 6 สัปดาห์จึงมาตรวจพบในประเทศไทย จึงเป็นการยืนยันได้ว่าสายพันธุ์จากประเทศไทยที่สถานบันเทิงเกี่ยวเนื่องและสัมพันธ์กันกับสายพันธุ์กัมพูชาอย่างแน่นอนค่ะ สายพันธุ์ไวรัสเป็นสายพันธุ์อังกฤษ B117 แต่เดิมการระบาดที่สมุทรสาครและแพร่กระจายไปทั่วประเทศตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นสายพันธุ์ในกลุ่ม GH ซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวกับการพบในผู้ที่เดินทางมาจากประเทศพม่านะคะ สายพันธุ์อังกฤษได้เริ่มมีการระบาดอย่างมากในประเทศกัมพูชา โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ จนกระทั่งปัจจุบันการระบาดก็ยังไม่หยุด มีผู้ป่วยในการระบาดรอบนี้ของกัมพูชานะคะ ร่วม 3,000 คน และมีการเสียชีวิตกว่า 20 คนค่ะ จากข้อมูลองค์การอนามัยโลก และมีการถอดรหัสพันธุกรรมของผู้ป่วยในเขมรที่บันทึกไว้เป็นหลักฐานในการระบาดโรคนี้ จะเห็นว่าเป็นสายพันธุ์ B117 และเขียนไว้อย่างชัดเจนในข้อมูลขององค์การอนามัยโลก จากการถอดรหัสพันธุกรรมของสายพันธุ์ทองหล่อ โดยศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ได้รับทุนสนับสนุนจากกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ รวมทั้ง สวทช.
แสดงให้เห็นว่าพันธุกรรมของไวรัสสายพันธุ์ทองหล่ออยู่ในกลุ่มเดียวกับสายพันธุ์ที่ระบาดในกัมพูชานะคะอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับสายพันธุ์ที่ระบาดในกัมพูชามีความเหมือนกันและเปรียบเทียบกับสายพันธุ์อังกฤษที่ศูนย์ไวรัสได้ถอดรหัสพันธุกรรมโควิด19 จากผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศอังกฤษและยุโรปอเมริกาความเหมือนของสายพันธุ์จะเหมือนกับสายพันธุ์ที่แยกได้จากกัมพูชามากกว่านะคะการระบาดในกัมพูชาเกิดขึ้นก่อนในประเทศไทยโดยเกิดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์และระบาดอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันการระบาดในประเทศไทยเกิดขึ้นหลังจากการระบาดในกัมพูชามานานกว่า 6 สัปดาห์การระบาดในประเทศไทยเกิดขึ้นหลังจากการระบาดในกัมพูชามานานกว่า 6 สัปดาห์เมื่อเรียบเรียงตามระยะเวลาความเป็นไปได้จึงน่าจะมาจากกัมพูชามาประเทศไทยมากกว่าประเทศไทยไปที่กัมพูชานะคะข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะจึงเป็นข้อมูลที่สนับสนุนโดยเฉพาะทางด้านสายพันธุ์พันธุศาสตร์ว่าการระบาดครั้งนี้น่าจะมาจากประเทศกัมพูชาส่วนจะมาด้วยวิธีใดก็คงต้องมีการสืบสาวหาต้นตอต่อไปอยากให้เด็กไทยสนใจเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ใช้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาเพื่อใช้ตอบคำถามที่สงสัยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะคะและก็ข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ออนไลน์นะคะเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจ .com นะคะ SonyaVariety ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ SonyaVariety และเพื่อฟังข่าวสารในคลิปต่อไปด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ